สวัสดีครับ ข่าวริมคลองว่าด้วย การวิเคราะห์แคมเปญโหวตไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า และพลวัตของกลุ่มแฟนคลับ เกี่ยวกับแคมเปญไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า โดยมุ่งเน้นไปที่ปรากฏการณ์การหายไปของคะแนนโหวตบนหน้าเว็บไซต์ และภาพสะท้อนความทุ่มเทของกลุ่มแฟนคลับศิลปิน ประเด็นสำคัญที่ค้นพบคือ การที่ไทยรัฐนำตัวเลขคะแนนโหวตออกจากหน้าเว็บไซต์ ไม่ใช่ความผิดพลาดทางเทคนิค แต่เป็นกลยุทธ์การปิดคะแนนลับในช่วงโค้งสุดท้าย เพื่อกระตุ้นให้เกิดการแข่งขันที่เข้มข้นจนถึงนาทีสุดท้าย ป้องกันไม่ให้ผู้ที่มีคะแนนนำชะล่าใจ และผู้ที่มีคะแนนตามหมดกำลังใจ สถานการณ์นี้สร้างสงครามเงียบที่คะแนนจริงยังคงไหลเข้าระบบอย่างต่อเนื่อง จากช่องทางที่มองไม่เห็น เช่น การซื้อ วอลเปเปอร์ และการโหวตผ่าน เอส เอ็ม เอส ซึ่งจะถูกนำมารวมคำนวณในภายหลังตามกติกา การแข่งขันครั้งนี้มีเดิมพันสูงอย่างยิ่ง โดยเฉพาะรางวัลใหญ่สำหรับ สาม อันดับแรกที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดจากทุกสาขา ที่จะได้ขึ้นป้ายบิลบอร์ดณ Times Square นครนิวยอร์ก ส่งผลให้กลุ่มแฟนพับต่างทุ่มเทอย่างหนัก ขณะเดียวกัน ภาพบรรยากาศงาน โอ ท็อป City สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองทองธานี ได้แสดงให้เห็นถึงพลังและการสนับสนุนอย่างล้นหลามของกลุ่มแฟนคลับศิลปินต้นข้าว สุปรียา ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้มีคะแนนนำในการแข่งขัน สะท้อนให้เห็นถึงความทุ่มเทในโลกความเป็นจริง ที่สอดคล้องกับการระดมพลังโหวตในโลกออนไลน์ สรุปได้ว่า การปิดคะแนนโหวตคือสัญญาณเข้าสู่ช่วงเวลาชี้ขาด ที่ศรัทธาและความพยายามของแฟนคลับ จะเป็นตัวตัดสินผลลัพธ์สุดท้าย กลยุทธ์ช่วงโค้งสุดท้าย การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในแคมเปญไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า คือการที่ตัวเลขคะแนนรวมของศิลปินแต่ละคนได้หายไปจากหน้าเว็บไซต์โหวต ซึ่งสร้างความสับสนและกังวลในหมู่แฟนคลับอย่างกว้างขวาง ความกังวลและข้อสงสัยของแฟนคลับ ทันทีที่ตัวเลขคะแนนหายไป แฟนคลับจำนวนมากได้แสดงความกังวลผ่านช่องทางต่างๆ ได้รวบรวมไว้ ความสับสน ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับระบบ และตั้งคำถามว่าคะแนนที่โหวตไปนั้นถูกนับหรือไม่ ความกังวลเรื่องการโกง เกิดข้อสงสัยว่าอาจมีการทุจริต หรือการดึงคะแนนออกเพื่อสกัดศิลปินบางคน ความเข้าใจผิด บางส่วนคิดว่าการโหวตได้สิ้นสุดแล้ว นี่ไม่ใช่ความผิดพลาด แต่คือกลยุทธ์การปิดคะแนนลับ เหตุการณ์นี้ไม่ใช่ข้อผิดพลาดของระบบ แต่เป็นกลยุทธ์ที่ทางไทยรัฐตั้งใจดำเนินการในช่วงโค้งสุดท้าย โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ สร้างความตื่นเต้น ทำให้แฟนคลับต้องลุ้นผลจนถึงวันประกาศรางวัล กระตุ้นการโหวต การไม่เห็นคะแนนของคู่แข่งทำให้ทุกฝ่ายต้องทุ่มเทโหวตอย่างเต็มที่จนถึงนาทีสุดท้าย เพราะไม่สามารถประเมินสถานการณ์ได้ ป้องกันไม่ให้ผู้ที่มีคะแนนนำชะล่าใจ และผู้ที่มีคะแนนตามหมดกำลังใจ สถานการณ์นี้สร้างสงครามเงียบ ที่คะแนนจริงยังคงไหลเข้าระบบอย่างต่อเนื่อง จากช่องทางที่มองไม่เห็น เช่น การซื้อวอลเปเปอร์และการโหวตผ่าน เอส เอ็ม เอส ซึ่งจะถูกนำมารวมคำนวณในภายหลังตามกติกา การแข่งขันครั้งนี้มีเดิมพันสูงอย่างยิ่ง โดยเฉพาะรางวัลใหญ่สำหรับ สาม อันดับแรกที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดจากทุกสาขา ที่จะได้ขึ้นป้ายบิลบอร์ดณ Times Square นครนิวยอร์ก ส่งผลให้กลุ่มแฟนคลับต่างทุ่มเทอย่างหนัก ขณะเดียวกัน ภาพบรรยากาศงาน โอ ท็อป City สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองทองธานี ได้แสดงให้เห็นถึงพลังและการสนับสนุนอย่างล้นหลามของกลุ่มแฟนคลับศิลปินต้นข้าว สุปรียา ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้มีคะแนนนำในการแข่งขัน สะท้อนให้เห็นถึงความทุ่มเทในโลกความเป็นจริง ที่สอดคล้องกับการระดมพลังโหวตในโลกออนไลน์ สรุปได้ว่า การปิดคะแนนโหวตคือสัญญาณเข้าสู่ช่วงเวลาชี้ขาด ที่ศรัทธาและความพยายามของแฟนคลับ จะเป็นตัวตัดสินผลลัพธ์สุดท้าย รางวัลใหญ่สำหรับ สาม อันดับแรก ผู้ที่ได้คะแนนโหวตสูงสุดจากทุกสาขาบันเทิง จะได้รับแพ็กเกจรางวัลระดับโลกดังนี้ หนึ่ง ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ สร้างประวัติศาสตร์และชื่อเสียงในวงกว้าง สอง ขึ้นจอ เอ็ม บี เค ประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ใจกลางกรุงเทพ สาม ขึ้นจอ Times Square นครนิวยอร์ก ถือเป็นรางวัลสูงสุดที่สร้างชื่อเสียงในระดับนานาชาติ ซึ่งถูกกล่าวว่าเป็นความฝันของศิลปินระดับโลก สถานการณ์คะแนนล่าสุดก่อนการปิดระบบ ข้อมูลอย่างเป็นทางการจากไทยรัฐ ณ วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบ นาที แสดงให้เห็นการแข่งขันที่สูสีอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในอันดับ สอง และอันดับ สาม อันดับ รหัส ศิลปินหรือผลงาน สาขา คะแนนโหวต หนึ่ง ที อาร์ หกสิบสอง ฝ้ายพีรยา Rising Star หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด คะแนน สอง ที อาร์ แปดสิบ ต้นข้าวสุปรียา ลูกทุ่งหมอลำ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบห้า คะแนน สาม ที อาร์ สี่สิบสอง ฟรีน เบกกี้ คู่จิ้นหญิง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบสอง คะแนน คะแนนของอันดับ สอง และอันดับ สาม ห่างกันเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คะแนน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การแข่งขันดุเดือด กติกาการโหวตและของรางวัลสำหรับผู้ร่วมโหวต แคมเปญเปิดให้โหวตใน สิบสอง สาขา จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้า นาที ผ่านช่องทางต่างๆ ดังนี้ โหวตฟรี เว็บไซต์ไทยรัฐ ดอทคอม หนึ่ง ครั้งต่อวันต่อสาขา ไลน์ Official at ไทยรัฐ หนึ่ง ครั้งต่อวันต่อสาขา โหวตแบบมีค่าใช้จ่าย ซื้อวอลเปเปอร์ราคาตั้งแต่ หก บาทถึง สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ได้ หนึ่งร้อย สิทธิ์ ส่ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์รหัสศิลปินไปที่ สี่หนึ่งสี่หนึ่งหกหก ครั้งละ หก บาท ผู้ร่วมโหวตทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลทองคำมูลค่ารวมหลายแสนบาท รางวัลที่ หนึ่ง ทองคำมูลค่า หนึ่งแสนบาทจำนวน หนึ่ง รางวัล รางวัลอื่น ๆ ทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทจำนวน สามสิบเอ็ด รางวัล เงื่อนไข หนึ่ง ท่านสามารถรับรางวัลสูงสุดได้เพียง หนึ่ง รางวัล ผู้ได้รับรางวัลมูลค่า หนึ่งพัน บาทขึ้นไป ต้องชำระภาษีหักณที่จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ต้องยืนยันสิทธิ์ภายใน สามสิบ วันหลังประกาศผล พลังของแฟนคลับ กรณีศึกษาการสนับสนุนต้นข้าวสุปรียา ภาพบรรยากาศงาน โอท็อป City สองพันยี่สิบห้า ณ เมืองทองธานี ได้แสดงให้เห็นถึงพลังและการสนับสนุนอย่างล้นหลามของกลุ่มแฟนคลับศิลปินต้นข้าวสุปรียา ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้มีคะแนนนำในการแข่งขัน สะท้อนให้เห็นถึงความทุ่มเทในโลกความเป็นจริง ที่สอดคล้องกับการระดมพลังโหวตในโลกออนไลน์ ภาพบรรยากาศและความหนาแน่นในพื้นที่จัดงาน การรวมตัวของแฟนคลับ แฟนคลับจำนวนมากหรือที่เรียกว่าพ่อพ่อแม่แม่เดินทางมาถึงงานตั้งแต่ช่วงบ่ายเพื่อจับจองพื้นที่ ทั้งที่งานจะเริ่มในเวลา สิบแปด นาฬิกา การเดินทางที่ทุ่มเท มีการกล่าวถึงแฟนคลับที่ออกจากบ้านเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา เพื่อมาถึงงานในเวลา สิบสี่ นาฬิกา พื้นที่เต็มก่อนเวลา ก่อนที่งานแสดงจะเริ่ม โต๊ะและเก้าอี้ที่จัดเตรียมไว้ถูกจับจองจนเต็มพื้นที่ ทำให้แฟนคลับบางส่วนต้องนั่งกับพื้น การคาดการณ์ห้างแตก ผู้ทำวิดีโอคาดการณ์ว่างานนี้จะเกิดปรากฏการณ์ห้างแตก เนื่องจากมีผู้มาร่วมงานจำนวนมหาศาล การสนับสนุนที่หลากหลาย พลังของแฟนคลับไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเดินทางมาร่วมงาน แต่ยังรวมถึงการสนับสนุนผ่านช่องทางออนไลน์สำหรับแฟนคลับทางไกล ถ่ายทอดสดบรรยากาศให้แฟนคลับจากทั่วประเทศ เช่น เชียงราย พะเยา ได้รับชม ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงเครือข่ายการสนับสนุนที่เชื่อมโยงกันอย่างเหนียวแน่น และเป็นพลังคลับเดียวที่ใช้ในการระดมคะแนนโหวตในโลกออนไลน์ การทดสอบศรัทธา การมองสถานการณ์ปัจจุบันในเชิงบวก และเปลี่ยนความกังวลให้เป็นพลังในการต่อสู้ นี่คือนาทีทอง การหายไปของคะแนนไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่คือสัญญาณว่าได้เข้าสู่ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดแล้ว อย่าหยุดความพยายาม การหยุดโหวตในช่วงที่ไม่เห็นคะแนน ถือเป็นความผิดพลาด เพราะคู่แข่งอาจกำลังเร่งทำคะแนนแซงอยู่ การทดสอบศรัทธา สถานการณ์นี้เปรียบเสมือนการทดสอบศรัทธาของแฟนคลับที่มีต่อศิลปิน คำกล่าวสร้างแรงบันดาลใจ คนที่ยิ่งใหญ่จริงๆ คือคนที่ยังกล้าวิ่งสุดกำลัง ทั้งที่มองไม่เห็นแม้แต่เงาของคู่แข่ง และผลลัพธ์ที่หอมหวานที่สุด มักจะมาจากความพยายามในช่วงที่มืดมิดที่สุด ข่าวริมคลอง อาจ